สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับIDANG Channel เช่นเคยนะครับ ผมจะมาบอกวิธีเอาบัตรฟรีนะครับทุกคน ก็คือให้เรา ออกให้เราสมัคร ID หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ไปเล่นอีกตัวละครหนึ่งสักประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับ แล้วก็ย้ายกลับมา ID เดิมนะ แล้วก็ เมื่อกี้นะครับ ตรงคำว่าคืนสนามทุกคน มันจะมีกิจกรรมเนี่ยครับ Welcome back ก็คือต้อนรับการกลับมานะ แล้วมันจะมีชุดให้เลือกเห็นไหมครับ ไอ้สองเซตบนนะครับ เป็นหมวกกับชุดอะจะเป็นถาวรนะ ส่วนข้างล่างนะจะเป็น ชั่วคราวนะทุกคนเนี่ยเราก็จะเลือกชุดได้ ประมาณนี้ครับ เราจะเอาเซตไหนนะ ไอ้สองเซตเนี่ยครับ หมวกกับชุดเนี่ยเราสามารถที่จะรับถาวรได้เลยนะ ส่วนข้างล่างนี้เรารับไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าผมเคยได้มาจริงหรือเปล่า ก็เป็นนี่แหละครับ ชุดนี้เลยนะ แล้วก็หมวกก็เหมือนกันครับ ได้มาเหมือนกัน ผมก็ได้มาจากกิจกรรมนี่แหละครับ ผมเล่นหลาย ID นะ ผมเล่น3 ID อ่ะ <laughs> แล้วก็คือบางทีกลับมาเล่นเนี่ย นานๆผมกลับมาเล่นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ประมาณเนี้ย ชัวร์ๆก็ประมาณ2อาทิตย์นะทุกคนนะ แล้วมันก็จะมีเป็นกิจกรรมนะครับ ให้เรากดเข้ามานะ โอเค นั่นแหละครับ ตรงกิจกรรมคืนสนามเห็นไหมครับ กดเข้ามาเลย เสร็จแล้วก็มาที่คืนสนามรายวันเห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะทุกคน กดเข้าไปเห็นไหมครับ นี่เลย บัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองทุกคนเนี่ยเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยก็ได้แล้วทุกคน แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นะทุกคน ข้อแม้มันก็คือว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเรารับแล้วมันอยู่ตรงไหนนะ ให้ไปที่คลังครับ แล้วก็ไปที่ด้านล่างสุดนะ เป็นรูปกล่องนะครับ แล้วก็เลื่อนดูครับ มันจะมีคำว่า ID นะ อันนี้เลยทุกคน แล้วก็กดใช้ได้เลยนะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเขียนว่า 30 วันนะ เมื่อกี้ ให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อภายใน 30 วันนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปนะ เนี่ยครับ เป็นวิธีที่ หาบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆสายฟรีชอบใจกันแน่นอนนะครับ ผมก็ทำบ่อยนะ ผมเบื่อชื่อนี้ใช่ปะผมก็ไปเล่นอีก ID หนึ่งแล้วก็อีกประมาณ2อาทิตย์ผมกลับมา แล้วมันก็มีกิจกรรมเนี่ยขึ้นให้ แล้วผมก็กดรับบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาทำเป็นคลิปอีกนะ โอเคครับ